กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คือตอนนี้หนูได้ยินแต่เสียงเกม อ๋อ ปิดเสียงเกมก่อนว่าแล้วว่าทำไมได้ยินเสียงเกม โอเค เยี่ยม <laughs> มาแล้ว ถ้าสมมุติว่าแพ้นะคะ ก็ถือว่ารอบนี้ซ้อมมือ เรามีคติประจำใจค่ะ ก็คือไม่ชนะไม่เลิกเล่นค่ะ เพราะเราหิวความชนะ ไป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 โอ้เยี่ยมเยี่ยมสวยสวย <laughs> โอเค เยี่ยม <laughs> ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะครับ มาดิครับ เฮ้ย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  อ้า ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะครับ อ้า อ่ะอ่ะอ่ะ มันตามมันตามอ่ะ ฝีปากไม่ธรรมดาจริงคนนี้เราแบกศักดิ์ศรีของซีเจมไว้เราจะแพ้ไม่ได้ โอเค เยี่ยม <laughs> คุณหรือเปล่าว่าผมเป็นใคร ผมคือนีนี่น้องรัก
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา นี่
คิดเหรอว่าฉันจะยอม ถึงฉันจะเป็น carry แต่ใจแทงนะเว้ย ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมได้คิว เอาใหม่ละ ต่อไปตั้งใจเล่นละ ตั้งใจเล่นละ เอ้ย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 เออปล่อย skill แค่นี้ผมไม่เจ็บหรอกนะครับ ว้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้เขาไปให้เขาไป เราเราเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ซ้อมซ้อมซ้อม ไม่ชนะไม่เลิก LIVE นิรันดร์ yes ก็ฝากเพลงผูกพันนิรันดร์ด้วยนะคะ เอ้ยฆ่ามัน โอเค เดี๋ยวนี่ นี่ใครอยากมาช่วยเอิร์ธเองอะ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ยทุกคนว้าวเห็นแบทแมน จะบ้าหรือเปล่า ฉันเป็น mage เธอเป็น เธอเป็นอันนี้เธอจะฆ่าฉันดูเวลเธอด้วย ฉันก็แพ้เธอดิ บ้าหรือเปล่า โอ๊ยแล้ว โอ๊ย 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 เจ็บ เจ็บ โอเค ฉันไม่อยากตายแต่ฉันตายไปแล้ว ทุกคนถ้าสมมติหนูชนะนะแคปรัวๆเลยนะทุกคนเฉลิมฉลอง หนูเปิดโต๊ะเลี้ยงล่ะโอเคเยี่ยม <laughs> อยากเล่นแบบ safe safe อะ เนี่ยตอนนี้จะเล่นแบบ safe safe ละ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นออกมาก่อนอยากเล่นแบบ safe safe อะ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น โอ๊ย แย่เธอรอพวก พวกแกรอรัดฉันเหรอเธอก็ตายตายไปเถอะตายตายไปเถอะตายตายไปเถอะเออ จะต้องได้มังกร จริงจังแล้ว ไม่เล่นละ โอ๊ยวูคอง รักกันมากไปแล้ว แต่เราจะแบบโอ๊ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เป็นไรเอ้ยเป็นไรเอ้ย เพื่อนเพื่อนโอเค โอเค โอเคเยี่ยม <laughs> เออ เฮ้ยเพื่อนผมแปลงร่างแล้วผมสู้ อ๋อเพื่อนช่วยด้วย เพื่อนเพื่อนนี่ทางนี้ทางนี้ช่วยผมด้วยโอเค เห็นไฟในตัวผมไหม ถอยก่อน นี่แบบไม่กล้าแบบเข้าอะกลัว ฮะเฮ้ยมันยอมแพ้เหรอ เอ้ย <laughs> ชนะแล้ว โอเคเยี่ยม <laughs> แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
If we never see tomorrow, babe, I know that I lived how I wanted to. If we never see tomorrow, babe, if we never make it through today, if we never see tomorrow, babe, I know that I lived how I wanted to.